มายายสิพามาเบิ่งผักใบบัวบกหรือผักหนอก ยายสิมาเบิ่งความแตกต่าง ระหว่างปลูกในกระถางห้อย แล้วก็ยายก็ให้มันอยู่ลึกๆ จักหน่อยจากกระถาง ก้านเขาสิยาวกว่า ยาวกว่าอันผักที่ปลูกใส่กระบะ แล้วใบมันสิสั้น ก้านยาว ก้านเขาสิสั้นกว่ากัน เบิ่งยายสิถอนให้เบิ่ง เบิ่งเนาะ เบิ่งความแตกต่างดู ระหว่างปลูกในกระถางลึกๆ แล้วก็อยู่ในกระบะแบบแบนๆ ความยาวสิแตกต่างกัน แบบนี้ปลูกใส่กระถางห้อยจะดีกว่า ยายบ่มีหม่องห้อย ยายก็เลยปลูกได้สองกระถางหนึ่ง เลยส่วนมากก็เลยสิปลูกใส่กระบะ แยกใส่กระบะเอา หาหม่องปลูกใส่แบบห้อยๆ แล้วก็ใส่กระถางนี่ ใบสิงาม ใบจะงามกว่ากัน เบิ่งความงามของเขา ยาว ใบยาว ใบใหญ่ ก้านยาว ใบใหญ่เนาะ แต่ว่าอยู่นำกระบะนี่สิใบสั้น ก้านสั้น ใบบ่ใหญ่ แต่ว่าก็ได้กินคือกัน แต่ว่าความแตกต่างของเขาอะเนาะ นี่ในกระบะ อันนี้ในกระถาง เปรียบเทียบดู ความมันแตกต่างระหว่าง ความสวยงามระหว่างกระบะกับอันกระถางห้อย กับการปลูกนำ ปลูกใส่ลึกๆ ในกระถาง เฮาก็เหลือที่ไว้หลายๆ จักหน่อย ช่วงระหว่างกระถาง ก็สิเหลือประมาณ 7-8 เซน จากนี่ แต่อยู่นี่ในกระถางนี่แบบตื้น เหลือประมาณ 2 เซน ขอบมัน มันก็เลยให้แตกต่างกัน เพราะว่าเขาคงชอบแบบนี้นะมั้ง ก้านเขาก็เลยยืดตามหาแสง อันนี้มันได้แสงเต็มที่เนาะ อันนี้ความคิดของยายเด้นี่ แม่น นี่ ปีหน้ายายสิปลูกใส่กระถางหลายๆ ก็สิใส่ดินบ่หลาย ก็สิประมาณส่ำเห็นนี่ล่ะ ก็มันสิเฮ็ดให้เขายืดหาแสง หรือว่ายืดหา เขาเอิ้นหยังก่อนล่ะ ได้แสงแบบแย่งกันขึ้นมาแล้วเฮ็ดให้เขาก็มีความใหญ่ ความสวยงามขึ้นมาเด้ มันเป็นผักงาม เป็นผักงามไปเลย มึง ปีหน้า ปีหน้ายายสิปลูกใส่กระถางเอา แบบเนี้ย